ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันนะครับ ก็จะตรงกับวันดีอีก 1 วันนะครับ เป็นวันหวยออกนั่นเอง ก็ตรงกับวันที่ 16 พฤศจิกายน พศ 2563 วันนี้นะครับพี่ต่ายก็จะมีปล่อย 1 คันเป็น FC ของพี่ต่ายที่อยู่อำเภอสตึก แต่ว่าน้องไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็ติดตามทั้งทางช่องของ Isuzu by ต่าย แล้วก็ทางเพจต่ายขาย Isuzu ก็จะเป็นรุ่นไหนก็เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็วันนี้นะครับ มีน้องทักคอมเมนต์มาว่า พี่ต่ายได้หวยตัวไหนก็ 61 ครับ 61 มาแรงครับ งวดนี้รับรองไม่พลาดไม่พลาด <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูรถเรากัน เชิญครับ นี่ก็วันนี้ก็ พาดูรถเร็วเป็นพิเศษนะครับ มีน้องๆคอมเมนต์มาว่าพี่ต่ายรีวิวดีนะ แต่ว่าช่วยพาดูรถเลยได้ไหมไม่ต้องโม้มากก่อนจะถ่ายเนี่ย <laughs> งั้นเราก็มาดูกัน โดยคันนี้นะครับ บางคนเห็นแบบเฮ้ย มันคันเดียวกันกับเมื่อวานหรือเปล่าว่าหัวล้าน คันนี้เป็นคนละรุ่นนะครับ คนละรุ่นกัน โดยรถรุ่นที่เห็นเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆเมื่อเทียบกับราคาค่าตัวของน้องเขาเนี่ย คันนี้นะครับ พี่ต่ายเฉลยเลยว่าเป็นเจ้า Cab 4 Highlander 3.0 เกรด M นั่นเอง ราคาเงินสดของสีขาวมุกคันนี้จะอยู่ที่ 161,000 บาท ที่พี่ต่ายบอกว่าขายดีนะก็ด้วยราคาเขาที่แตะหลักล้านถูกไหมครับ ยอดขายขนาดนี้พี่ต่ายถือว่าขายดีมากๆ แล้วก็ออปชั่นตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆ 161,000เราจะได้อะไรจากเขาบ้าง โดยเริ่มจากระบบความปลอดภัยเลยนะครับ ระบบความปลอดภัยของเกรด M เนี่ยถือว่ามาครบมากๆนะครับ ถุงลมนิรภัย 6 จุด ระบบ ช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับ ช่วยออกตัวในทางลื่น ช่วยออกตัวในทางลาดชัน ลงทางลาดชัน แล้วก็ด้วยพละกำลังเครื่องยนต์ขนาด 3,000 ซีซี 190 แรงม้า ก็คือให้เราขับรถได้สนุกเร่งแซงได้ทันใจนั่นเอง แล้วก็แรงบิดของเขาเนี่ยมหาศาลมาก อยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะครับ ก็ต้องถือว่า ได้ครบราคานี้ทีนี้เรามาดูการออกแบบเขาบ้าง การออกแบบของเจ้าตัวเกรด M นะครับ ก็หรูหราที่สุดในรุ่นแล้ว ตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปเลย มาถึง M เนี่ยทั้งหรูด้วยแล้วก็ครบด้วย กระจังหน้านะครับ 2 ชั้นเป็นโครเมียมนะ ลักษณะเป็นเขี้ยว แล้วก็กันชนด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนั่นเองว่ามีวัตถุเข้าใกล้รถเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยไฟหน้าเขานะครับก็จะเป็น Isuzu Vision by LED ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันมาพร้อมกับเจ้าตัวไฟ Daylight นั่นเองไฟ Daylight นะครับก็พี่ต่ายเคยบอกไปแล้วเนาะเป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยในเชิงป้องกันนั่นเองนะครับ ให้รถคันอื่นสังเกตเห็นเราก่อนเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วก็เป็นหลอดแบบ LED ด้วยนะครับนี่ไฟเลี้ยวถูกแยกออกมาไว้ต่างหาก ทีนี้เราก็มาดูตรงด้านข้างเขาบ้าง นี่ก็ไม่น้อยหน้าคันเมื่อวานนะครับไอ้สองคนนี้เขาไปลอกกันมาแล้วบอก <laughs> อีกคันออก 15อีกคันออก16แล้วก็แต่งเหมือนกันด้วยแต่ว่ารายละเอียดจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับโดยนะครับเจ้าเกรด M คันนี้ล้อเดิมของเขาเนี่ยก็จะเป็นแม็กปัดเงาขนาด18นิ้วนั่นเองโดยเบอร์ยางเดิมที่ใช้นะครับก็จะเป็น265 60 18นะ กันชนไม่ใช่กันชนท้ายบันไดข้างนะครับที่เห็นตรงเนี้ยเนี่ย ตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วก็ตัวมือจับที่เป็นโครเมียมใช่ไหมครับคือเขาจะเป็นโครเมียมอยู่แล้วรุ่นนี้แต่พี่ต่ายจะเพิ่มเบ้าจับโครเมียมมาให้ลูกค้านั่นเอง สัญลักษณ์ของเจ้าตัว Highlander ก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบ LED นั่นเอง ระบบการสะเทือนของคันนี้นะครับหน้าก็จะเป็นคอยสปริงพร้อม อิสระปีกนก2ชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สแล้วก็มีเหล็กกันโคลงมาให้ด้วยด้านหลังก็จะเป็นแบบแหนบเหนือเพลา แต่ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเบอร์ยางกันว่าเขาใช้ยางอะไรกัน นี่ก็ เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นแม็กของ Lenso นะครับ Lenso RTG ขนาด20นิ้วนั่นเองเป็น Lenso แท้ ตัวนี้แล้วก็ใส่ยางซิ่งนะครับตามสไตล์ที่คนชอบแล้วก็เบอร์ยางที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็น265 50 18อย่างที่พี่ต่ายบอกเมื่อวานนะครับ เป็นไซส์เดียวกับเจ้ามิวตัว Ultimate เลย ครอบคาลิเปอร์นะครับ กันสั่นแล้วก็ครอบดุมล้อตัวนี้พี่ต่ายก็จัดการติดตั้งให้เรียบร้อยนั่นเองทีนี้เราก็มาดูเบอร์ยางเขาบ้าง ไม่ใช่เบอร์ยางดูลายยาง อันนี้ก็ต้องบอกว่ายางนี่ลายสวยไม่แพ้เมื่อวานนะครับไม่ยื่นครับ พอดี ถามว่ากระด้างไหมไม่กระด้างครับ ยังขับสนุกใกล้เคียงกับ ตัวยางเดิมที่ใช้ ไม่ได้จัดทรง ไม่ได้ทำอะไรเลยเปลี่ยนแม็กเฉยๆ แต่ว่าทรงเขาได้เอง20เต็มซุ้ม อันนี้ก็จะเป็นหลังก็จะเป็นเลนโซ่เหมือนกัน ก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้แบบนี้ชอบแบบนี้ก็สามารถจัดหากันได้ สติกเกอร์มหามงคลพี่ต่ายก็ติดให้แล้วเช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูนะครับ รุ่นนี่เห็นไหมครับเขาก็จะเป็นบอกว่าเฮ้ยเราเป็นเจ้าตัวเกรด M นะเขาก็จะมีตัว M ตัวนี้ นะครับมาให้ไฟ ท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็น LED นะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยลักษณะคล้ายๆกับวงแหวน2ชั้นกันชนท้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบ built-in ออกแบบให้เข้ากับตัวรถตัวนี้ข้อดีของเขาเนี่ยนอกจาก ให้ความสวยงามแล้วเนี่ยยังช่วยในการเขาเรียกว่าอะไรนะในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์นะครับเขาช่วยให้ลมที่ผ่านใต้ท้องรถอะเรียงกันเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นไม่มาตีไม่มาวนที่กระบะท้าย ทำให้ เรียกว่าไงเปลืองน้ำมัน เกรด M ตัวนี้นะครับเขาจะมีกล้องมองหลังมาให้มือจับของเขาเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมด้วย ไฟเบรกดวงที่ 3 บนหลังคาก็มีมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูภายในเกรด M กัน คันนี้นะครับจะเป็นของปี 2021 เพราะว่าพี่ต่ายเคยเอารีวิวให้ดูแล้วเดิมๆนะ ก็ดูจากตรงไหนดูจากตรงไหนดูจากตรงนี้ เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวล้อกระทะ คันนี้เจ้าของก็ไม่ได้ซีเรียสจะเป็นล้ออะไรก็ช่างขนาดล้อเดิมเป็นแม็กยังเปลี่ยนออก <laughs> เดี๋ยวเราจะเปิดภายในดูกัน พี่ต่ายลืมบอกเจ้าตัวเกรด M นะครับไฟหน้าเนี่ยสามารถตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็เช่นเดียวกันสามารถตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้กระจกนะครับบังลมหน้าก็จะเป็นแบบ IR Cut นั่นเองก็คือจะกรองเจ้ารังสี UVA UVB นะครับไม่ให้มาทำร้ายสุขภาพของผิวของเรานั่นเองโดยเฉพาะน้องๆสุภาพสตรี เดี๋ยวพี่ต่ายเปิดดูก่อน นี่ เกรด M จะมีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติเท่านั้นนะครับเกียร์ธรรมดาไม่มี เมื่อวานพี่ต่ายถ่ายตัว Z ให้ดูใช่ไหมตัว M นี่ครับ หรูหราหรูหรามากๆสวยนะครับเบาะจะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้นะครับตัวนี้ทั้งคนขับ ภายในห้องโดยสารนะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้ทั้งคันนั่นแหละแต่ว่าของเจ้าตัวเกรด M นะครับเขาจะแตกต่างจากตัว Z ก็คือตรง เบาะไฟฟ้าเนี่ยเขาจะปรับได้8ทิศทางแต่เมื่อวานที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูก็จะเป็นปรับมือเอานะครับแล้วก็ ตัว หัวเกียร์ตรงนี้นะครับมีน้องหนึ่งท่านทักมาน่ารักมากพี่ต่ายตัว M เขายังเป็นโครเมียมอยู่นะเขายังไม่ได้เปลี่ยนใช่ครับ บางครั้งคนขายก็ไม่ได้สังเกตสังกาอะไรว่าจะขายไป <laughs> แต่ว่าลูกค้าเนี่ยเป็นอะไรที่สังเกตมากๆคือพี่ต่ายได้ความรู้จากลูกค้าเยอะครับ ตั้งแต่เปิดช่องมาเขาจะ เวลาตรงไหนที่เราตอบผิดเขาก็จะหาข้อมูลมาให้อะไรเงี้ยเขาไม่ได้แย้งนะครับเขารู้เขาก็บอกคนอื่นจะได้รู้ด้วยคอนโซลหน้าของเจ้าตัวเกรด M เนี่ยมีการบุนุ่มมาให้นะครับ นุ่มมากๆเขาจะเรียกว่า soft touch แต่พี่ต่ายก็เรียกว่าบุนุ่มละกันตามภาษาเซลล์บ้านนอก <laughs> นี่ระบบความบันเทิงนะครับมาพร้อมกับ จอขนาด 9 นิ้วมีระบบนำทางภายในตัวแล้วทีนี้ลำโพงเขามากถึง 8 ตัวนะครับให้เสียงที่สมจริงแน่นอน แอร์นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลแยกด้านซ้ายด้านขวานั่นเองปรับอุณหภูมินะครับสูงสุด 32 ต่ำสุด 18 องศาฟิลเตอร์ของเขาเนี่ยจะกรองเจ้าฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะครับ อันนั้นก็จะเป็นกล้องพี่ต่าย <laughs> เดี๋ยวกองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยจัดทำความสะอาดอีกทีนึง นะครับแล้วก็เจ้าตัว M 3000 คันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด มีโหมด Lineartronic นะครับเราสามารถเล่นเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วย อันนี้มาตรวัดก็จะเป็นแบบ Supervision นะครับคือเขามาพร้อมกับหน้าจอ MID ขนาด 4.2 นิ้ว แสดงข้อมูลการขับขี่ต่างๆได้ชัดเจนนะครับอ่านค่าง่าย อันนี้ก็จะเป็นควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยแล้วก็ฝั่งขวานะครับก็จะเป็นใช้งานเจ้าตัว Cruise Control Cruise Control ตัวนี้จะไม่ได้เป็นแบบแปรผัน ก็บอกไว้เผื่อบางคนถามเหมือนมิวไหมอะไรอย่างเงี้ย คนละตัวกัน ด้านข้างแผงประตูนะครับก็มีการบุนุ่มมาให้แล้วเป็นอะไรไม่ซูมจะไม่ซูมนะไม่โฟกัส นะก็จะมีการบุนุ่มมาให้ครับสวยสวย รู้มากๆ ปรับระดับไฟได้อีก4ระดับนะเราไม่ต้องกลัวว่าไฟรถเราอ่ะจะไปรบกวนสายตาผู้ขับขี่ท่านอื่นเขา อ่ะทีนี้เราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้าง นี่ด้านหลังก็ต้องบอกว่า นั่งนะครับสบายไม่แพ้กับรถเก๋งที่มีขนาดใหญ่เลยทีเดียวแต่ว่าเจ้าตัว M ตัวเนี้ยเขาจะมีกระบะท้ายไว้บรรทุกสินค้าหรือบรรทุกสัมภาระได้เยอะกว่ารถเก๋งนั่นเอง มีแอร์หลังมาให้นะครับพร้อมกับเขาเรียกว่าตัว USB ชาร์จแบตเตอรี่ได้ภายในตัวรถแล้วก็ ที่ พักแขนก็มีให้อึบอึบอึบ นี่ พักแขนด้วยวางแก้วน้ำวางอะไรได้นะครับตัวนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องกันสักเล็กน้อยเนาะ นี่ขุมกำลังของเจ้าตัวเกรด M 3000 คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่เลยรหัสจะใช้ 4JJ3 นะครับโดยขนาดเครื่องยนต์มีขนาด 3,000 ซีซี 190 แรงม้าที่ 3,600 รอบเท่านั้นเองแล้วก็แรงบิดถือว่ามหาศาลมากๆ 450 นิวตันเมตรนะครับถ้าเราคิดภาพไม่ออก เรื่องของแรงบิดให้คิดถึงเรื่องพละกำลังเป็นหลักนะครับยิ่งแรงบิดเยอะยิ่งบรรทุกได้ดีนะครับออกตัวได้ดี ม้าเยอะๆก็ทำความเร็วได้ดีคิดประมาณนี้ครับการรับประกันเครื่องยนต์ของเจ้าตัว M คันนี้นะครับจะอยู่ที่ 100,000 กิโลเมตรหรือ 3 ปีแต่อย่าลืมนะครับนำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุด เข้าได้ทุกศูนย์แล้วก็ของใครนะครับที่อยากได้รถ Isuzu ก็มาหาพี่ต่ายได้ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองแล้วก็ถ้าสมมติไม่เจอพี่ต่ายโทรมาบอกก็ได้นะครับ 0850172902 เป็นเบอร์โทรของพี่ต่ายแล้วก็ขึ้นให้ด้วยนะครับ ถ้ามาไม่เจอนะครับเดี๋ยวถ้าพี่ต่ายติดอบรมติดไปสอนอะไรเงี้ยจะแจ้งทีมงานไว้ให้ทีมงานดูแลให้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันเหมือนกับพี่ต่ายอยู่เองเลยนะครับ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวพี่ต่ายขอเตรียมรถคันนี้ให้น้องก่อนละกันน้องอ้อนะครับจะมารับละประมาณตั้ง9 โมงเช้าแต่ว่าอันนี้พี่ต่ายต้องเช็ดอีกรอบนึงนะครับให้เรียบร้อยโอเคก็ขอให้ทุกท่านนะครับวันนี้ถูกหวยรวยเบอร์สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้าใครรอ MU-X ตัว Luxury นะครับวันพรุ่งนี้เจอแน่นอนโอเคสวัสดีครับ